สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจะโอพาทุกท่านมาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทานอะไรแค่ชื่อก็งงแล้วเอากระบี่มากินกับก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวต้องมาดูกันร้านนี้นะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกระดูกซุปกระดูกหมูนะคะที่เรียกว่าฉ่ำบะโอ้โหชิ้นใหญ่อร่อยแซ่บที่สุดในจังหวัดน่านเลยก็ว่าได้อยู่ตรงหน้ากับโรงเรียนศรีเสริมนั่นเองเจอโรงเรียนปุ๊บเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแน่นอนนะคะก็มีที่จอดรถนะคะสามารถจอดได้ต่อตามริมร้านได้หมดเลยร้านนี้นะคะต้องบอกว่าเปิดมานานมากๆแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าขายดิบขายดีเวอร์น้ำต้มกระดูกเรียกว่าต้มกันเป็นตันๆอ่ะ เอาจริงโห ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะไปพาไปดูรอบๆร้านนะคะแล้วก็พาไปชิมพร้อมๆกันนะคะแต่ด้านข้างนี้บอกเลยว่าเห็นแล้วตกใจนี่คือกระดูกหมูที่มีเนื้อติดเยอะมากแล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆค่ะเดี๋ยวไปชิมพร้อมๆกันค่ะ แน่นอนมาถึงช่วงชิมอาหารกันอีกแล้วนะคะวันนี้มี2เมนูเด็ดประจำร้านเลยก็คือบะหมี่ต้มยำกระดูกนะคะ แล้วก็เป็นซุปกระดูกที่เรียกว่า ฮอตฮิตที่สุดมาร้านนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆ แช่แร่โอ้โหเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความเจ๋งนะคะของเตี๋ยวไร้เทียมทานก๋วยเตี๋ยวสูตรกระดูกต้มยำเจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองน่านมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยเขาบอกว่าไม่ใช้น้ำประปาต้มน้ำซุปนี่แต่ใช้เนี่ยแม่น้ำน่านมาต้ม <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช้น้ำประปานะคะที่สำคัญคือใช้พริกไทยแท้ 100% ไม่ผสมแป้งเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหกลิ่นหอมพริกไทยเนี่ยมาเต็มเตะจมูกตั้งแต่คำแรกที่ซดกันเลยนี่แล้วก็นี่เลย
ใช้พริกสดแท้100%ไม่ผสมสีนะจ๊ะปลอดภัยหายห่วงร้านนี้ออร์แกนิกกันสุดๆไปเลย แล้วก็นี่เลยใช้น้ำกระดูกสันหลังเกรดเอต้มน้ำซุปมากกว่า1ตันต่อเดือน โอ้โห สุดยอดอะเอาจริง1ตันนี้ไม่น้อยเลยนะ โอ้โห เดือนหนึ่งเดือนละตันนี้ขั้นต่ำนี่แบบสุดๆอะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกันเลย แล้วก็มีพริกคั่วเองนะคะน้ำพริกเผานะคะเห็ดหอมกระเทียมตำเอง
โอ้โหเรียกว่ามาร้านนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเป็นห่วงนะคะเรื่องของสุขภาพบางทีแบบว่าใช้น้ำอะไรต้มนะคะหม้อสะอาดหรือเปล่านะคะใช้ของดีไหม เตี๋ยวไร้เทียมทานนะคะไร้เทียมทานจริงๆไม่มีร้านไหนสู้ได้แล้วแหละเอาล่ะ ถึงเวลามาชิมกันแล้วนะคะว่าจะชิมแล้วไร้เทียมทานจริงหรือเปล่า จัดเลยก็แล้วกันนะคะโอ้โหขอโชว์กระดูกก่อนได้ปะคือมันใหญ่มาก เส้นเด้งมาก <laughs> เห็นปะล่ะของเขาเด็ดจริงอะไรเทียมทานชะ มา ต้มยำเนี่ยกำลังดีเลยไม่เผ็ดจนเกินไปสำหรับใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากๆนะคะแล้วก็อมหวานเล็กๆนะสำหรับใครที่ชอบติดหวานนิดนิดนึงกำลังดีเลยแล้วก็กระดูกหมูบอกเลยว่าเนื้อมันเยอะมากใครที่บอกว่าชอบไปกินกระดูกหมูแล้วแบบว่าพี่คะเนื้ออยู่ไหนเนื้ออยู่ไหนเนี่ยคำถามเนี่ยดิฉันเป็นบ่อยนะบางทีเคยสั่งกระดูกหมูจ้าไม่มีเนื้อมีแต่กระดูกกับน้ำซุปกินอะไรเอ่ยนะร้านนี้บอกเลยว่าโนเนื้อล้วนๆไม่เชื่อตักให้ดู นี่คือเนื้อที่ติดมาจากกระดูกส่วนหนึ่งเอาจริงเยอะมาก แต่ละไม่ไหวจริง มาซุปกระดูกกันบ้างดีฝ่า คือนอกจากจะมีกระดูกอันใหญ่บ่ม ยังมีหมูที่เรียกว่าปะปลายโอ้โห คือเยอะมากจริงๆเอาจริงนี่เอาจริงนะกินอันนี้ถ้วยเดียวก็อิ่มแล้วหรือเปล่าไม่ต้องสั่งเส้นก็ได้เอาจริงๆเยอะมากชิมเลย โอ้ หมูเด้งเวอร์อ่ะ หมูที่ใส่มาในจานนะคะต้องบอกว่า หมูเด้งมากอันนี้เด้งจริงๆแล้วก็กระดูกที่เอามาเนี่ยเนื้อเพียบน้ำซุปหอมกลมกล่อมอร่อยจริงรู้แล้วว่าทำไมร้านนี้ถึงไร้เทียมทานเอาล่ะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนกันละกันนะคะเพราะว่าอร่อยมากจริงๆไปละกินก่อนนะคะ โอ้อิ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็อร่อยมากๆด้วยที่สำคัญราคาไม่แพงเลยเริ่มต้นเพียงแค่30 บาทเท่านั้นเองอย่างซุปกระดูกหมูนะคะชามใหญ่ๆเมื่อกี้เลยนะแล้วที่มีหมูมาให้อีกเนี่ย50 บาทชามเดียวก็อิ่มไม่ต้องกินเส้นก็ได้นะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆกลัวอ้วนแต่สิ่งที่กินไปอย่าได้กลัวเลยดีกว่าเอาล่ะใครนะคะที่ชอบรับประทานซุปกระดูกหมูเป็นประจำแล้วมีปัญหาว่าไม่ค่อยจะมีหมูติดกระดูกมาให้เลยลองมาชิมเตี๋ยวไร้เทียมทานดูค่ะรับรองว่าจะติดใจฝากไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งร้านค่ะ